สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้มาฮอดจอดถึงแล้วครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 2 ครึ่ง มาฮอดมาถึงครับ ทีมงานเวทีก็ลงแล้ว ก็ประมาณ เบิ่งท่าแล้วน่าจะไปประมาณจักชั่วโมงแล้วล่ะพี่น้อง ชั่วโมงกว่าๆ ไปแล้วล่ะ สถานที่เดิมที่เคยตั้งครับ มาวันนั้น ทีมงานก่อสร้างวันนี้กำลังเฮ็ดงาน ห้องน้ำไม่มีใช้ตอนนั้นนะครับ ห้องน้ำเสีย แต่ตอนนี้ใช้ดีแล้ว เมนูมื้อแลง แกงหน่อไม้ แกงสดหน่อไม้ ไปใส่บุแม่ครัวก็ได้ ลูกๆ เด็กๆ พักผ่อนอยู่หม่องนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งนี่ครับ แมคโครน้อยพร้อมมาตักขี้ดินออกรอบนี้ ไม่ อย่าว่ารถแมคโครสิจกอันนี้ออกอีกเด้อ โอ้ เหยียบหน้ายางมันเสมอนะ เปิดให้เขาเจ้าแล่นก่อน เบิ่งหน้ายางมันบ่เสมอ หน้ายางซ้ายมันเหยียบเต็ม ไปให้มันบิดก่อนเพียงพอวัน มันเหยียบล้อเดียว จังหยับมาใหม่ จังหยับมาใหม่ มันยืนล้อเดียวนั่นน่ะ ยืนเต็มๆ ก่อน มันยืนล้อเดียว มันยืนล้อเดียว สะดอกออกมาพี้ก่อน มันยืนล้อเดียว โอ้ย เพิ่นน้อยๆ มันคือไปทั่วทีปทั่วแดนแต่บัดนี้ แต่ลูกพี่ผ่านไปจักชั่วโมงแล้ว จักชั่วโมงแล้ว
ตั้งบ่ายโมง 3 นาทีครับ
ตอนนี้บ่าย 2 ครึ่ง บ่าย 2 35 37
ชั่วโมงครึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ไหลประมาณ 40 นาทีครับ
มาตรฐานเวลาเก่านี่ล่ะมั้งแม่นบ่
ดีกว่าเมื่อวานนี้
อยู่นำพื้นที่
มื้อวานนี้มันรถเข้าบ่ได้นำ
มื้อนี้เฮาจ่อเข้าทางหลังได้บ่ มื้อนี้เฮ็ดงาน ขึ้นแล้วไหม ได้บ่
จ่อก็เอาลงแบบง่ายๆ ครับ หม่องไว้มันบ่ ด้วยความที่เฮาลดน้ำหนักมันบ่ ด้านข้าง
แม่นบ่แม่น
ด้านหลัง
เออ มันบ่คือเก่าว่าติ
มันบ่คือเก่าครับ
เพราะว่าสู้แร็กบ่ได้ดอก
สู้แร็กบ่ได้ แต่เฮาต้องมีรถครับ ที่จริงสู้
เออ พากันกินข้าวกินน้ำ
เพื่อความรวดเร็วของทีมงาน จั่งใดต้องมีรถเพิ่มอีกสองคัน
เออ
ถ้าเพิ่มคันเดียวนี่ยังช้าอยู่
เอา เดี๋ยวทางบริหาร
ครับ ให้ทางผู้บริหารเพิ่น
ครับ
แต่ทางนี้ก็น่าเลยนะ
<laughs> เมื่อยได้ว่าติ <laughs> เอางวดที่แล้วเฮาเล่นฮอดตีใดเหรอ งวดก่อนน่ะ
ผมเสียผมไม่ได้มา
นี่ไหม
ครับ ผมไม่ได้มา
แม่นอยู่ติ เล่นฮอดตี 2 แล้วเฮาไปต่อสกลเนี่ยเนาะ ออกจากนี่ไป งวดก่อนตั้งอยู่นี่เด้พี่เอ็ด งวดก่อนตั้งเทิงนี่เด้ เออ งวดนี้คือได้ไปพุ้นมาเนี่ย
เพิ่นเลยอยู่สังกะสีออกไปทั้งพุ้นนี่ครับ
อ๋อ งวดก่อนเอาเทิงโน้นนี่แล้ว อันนั้นกำลังลุยครับ ลูกพี่ลุยเองเลย เอา กำลังใจช่วย ทีมหนึ่งรอเข่าอยู่พี่น้อง เสร็จ
แสดงว่าครับ
ฮะ
ประชุมอยู่นะ เอิ้นป๋ายุทธ เอิ้นบอส เอิ้นถนน แล้วก็เอิ้นมานะ
มันต้องคุยกันแล้ว เมื่อคืนนี่ก็จอกว่าสิแล้วได้ว่ามัน 4 ทุ่มกว่าติ กว่าสิติดหมดทุกอัน เป็นไงพ่อใหญ่จ้อย สู้บ่ <laughs> ไม่ยังรูปผู้ใดอยู่ทางหลังเลย
อันเจ๊สมนี่ครับ
โอ้ เพิ่นนั่นเฮ็ดเสื้อให้
ครับ ครับ นั่นล่ะ แต่งวดปีแรกนี่ล่ะ
เออ ขึ้นบันไดเนี่ยบอส จะทำท่าเซคืออะไรแม่น่ะ คือเซอีหลี เซอีหลี <laughs> งั้นต้องรอกันเป็นบางส่วนเข้าครับ เข้าพร้อมกันบ่ได้ เดี๋ยวรอเบิ่งมื้อนี้ก่อนครับ ว่างานมันสิเร็วขึ้นกว่าเก่าบ่ แต่ว่าลูกพี่บอกว่าไคขึ้นกว่าเก่าหน่อยหนึ่งอยู่ หน่อยหนึ่งก็คือมันเข้ามาได้นำกันครับ แต่มันก็ยังแบ่งส่วนออกอีกส่วนหนึ่งสักวันยังสิไปได้ ธรรมดาเลยพี่น้อง ของแต่ละคันแน่นเอียดเลย งานจะมาชะงักอีกอยู่ตัวหนึ่งอยู่ประมาณตัวทัดหน้าว่าซั่น เดี๋ยวรอเบิ่งกับ เดี๋ยวพ่อยศเบิ่งหางานก่อนมื้อนี้ว่ามันขึ้นลักษณะใด บ้านผู้ใดคือเก่งแต่น้อยเอารถเหยียบนี่ไหม ฮะ
รถเขามีแต่รถเครื่องปั่นขึ้นมา
นี่ไหม ห้อยแล่นไหม ที่ไหม โอ้
รถเขามาฮอดแล่นออกน้ำถนนเลย
ของแท้เลยเด้นี่
ฝนตกผู้ได้เป็นห้อยฉีดตะไคร่น้ำอยู่น่ะ
เออ
เอาห้อยเก่าแล้ว
บ่เบิ่งสิเลยเด้นี่แม่ ยางซ้อนด้วยนี่ อย่าทำท่าเซ จักยาก จักยากบ่ยากบ่เห็นมุมสูงเลยติ จักยากบ่ยากบ่เห็นมุมสูงเลยเห็นบ่ บ่เห็นภาพมุมสูงเลย
เพราะว่าอันภาพคนที่ถ่ายภาพมุมสูงนั่นให้เพิ่นหาเวลานอนของเพิ่นให้ได้ก่อน
เมื่อวานนี่
นอนชั่วโมงนึงนะ
เมื่อวานนี่เงียบกิ๊บเลยเมื่อวานนี่ พอเวที พอไฟแล้วตัว ข้อยว่าอีตาขาสั่นสักลากอยู่เทิงรถเมื่อคืนนี่ ปกติมันสินั่งโสกันนี่ แม่นบ่ ปกติสินั่งเว้ากันยาว
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ต้องเฮ็ดให้ที่เอาแก๊สกับที่เอาหยังลงมา
เออ เดี๋ยวมันก็เข้าที่เข้าทางดอก
สองตัวเด้อ
เดี๋ยวมันก็สิเข้าที่เข้าทางดอก ของลูกพี่ถ้าเพิ่มประมาณจักคน ถ้าเพิ่มประมาณจักคน แม่น บ่ ถ้าเพิ่มอีกประมาณจักคน
ผมบ่ได้ต้องการเพิ่มครับ เวทีอะมันปกติอยู่ครับ
เออ มันได้อยู่แม่นบ่
ครับ ปัญหาอยู่หม่องว่าหม่องไว้เวที
เฮาสิบ่ได้เฮ็ดเวทีอีกสองอันบ่ติซั่นน่ะ อ่ะ เป็นกำลังใจพี่น้องครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ตอนนี้บ่าย 2 กับอีก 44 นาที เดี๋ยวสิมาอีกจักหน่อยก็สิมาเบิ่งพี่น้องความคืบหน้าไปฮอดไสครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง